การเก็บกระท้อนเนี่ยก็เหมือนคนตาบอด
ใช่ไหมคะ
เพราะว่ามันอยู่ในถุงเราไม่สามารถเห็นแต่เรามีเทคนิคของเรา
ค่ะ
คือเราจะใช้ถุงเก่า กับถุงใหม่อันนี้สังเกตดูนะ
เป็นสัญลักษณ์ไหม
เป็นสัญลักษณ์ถุงเก่าเนี่ยมันซีดกว่าแต่บางปีเนี่ยมันมีหลายรุ่นเราต้องพ่นสีไว้อันนี้คือไซส์ปกติ
โอ้โห
อันนี้คือไซส์ปกติ
ผิวพรรณสวยมาก
มันจะเป็นกำมะหยี่แล้วลูกแป้น
ใช่ไหมคะ ลูบแล้วฟินมากเลยอะ
เอกลักษณ์
ถ้าเราไม่ห่อเนี่ยมันจะเป็นยังไงคะคุณลุง
ก็จะพาให้ดูเลยว่ามันแตกต่างไง มันจะไม่มีปุยเนี่ย
อ๋อนี่ก็ปุยนี่คุณลุง
แต่อะไรมันจะต่อยแล้ว
คือเป็นรอยแมลงต่อยอย่างนี้ถูกไหมคะ
ที่ไม่ได้ห่อก็จะต่อยแล้วก็ไข่ไว้ข้างใน อันนี้เปรียบเทียบอันนี้ที่ห่อแล้วนะ
นี่
พร้อม เห็นฝาฟูเขาไปเห็นไหม
โอ้โห คนละเรื่องกันเลยอะ
ขนลุกเลยอ่ะ
<laughs> อันนี้คือไม่ได้ห่อนะคะส่วนอันนี้คือห่อ สำคัญมากเลยอะ
หลักการทานแล้วก็ผ่าตามร่องเม็ดเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ทานจากเม็ดไปหาเปลือกพอฝาดแล้วก็ทิ้งไป
มันฟูจนขนลุกอุ้ยดูเนื้อสิ
<laughs>
ฟูมากเลยอะ
ก็เนี่ยถึงได้มีชื่ออ่ะ
เอาจริงๆจากใจนะคุณผู้ชม มันหวานมากเลยอะ
น้ำตาเลี้ยงพี่
ปกติอะนะหนูกินกระท้อนแค่เม็ดอะมันจะหวานอมเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มันไม่ใช่อย่างนี้ อันนี้เปลือกก็ยังหวานเนี่ย
อันเนี้ยหวานแบบหวานเลยอะแล้วเนื้อมันฟูอะมันทำให้มันเหนียวหนึบนุ่มหนึบมากเลยค่ะ
ลองเปลือกก็ได้
อ่ะคราวนี้หนูจะลองเนื้อนะเม็ดไปแล้วนะ เนื้อนะคะคุณผู้ชม มันจะเปรี้ยวแหละอันเนี้ยแต่นะรสชาติเขาอะ
มันจะ
มันยังมีความหวานปนมันกลมกล่อมมาก
กลมกล่อม
แล้วมันไม่ได้เปรี้ยวโดดหรือฝาดโดดอะแล้วถ้าเรากินไล่นะทีเดียวแบบ
มันจะได้รสของมัน
3 รส อร่อยมากบอกเลย คุณลุงฤดูกาลเลยค่ะหนูจะได้กินกระท้อนแบบนี้เมื่อไหร่เห็นคุณลุงบอกว่าเนี่ยมันมีหลายรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
โดยธรรมชาติกระท้อนของจังหวัดนนท์เนี่ยมันจะแก่ช่วงต้นเดือนมิถุนาถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมเดือนเดียว
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
มีตังก็ไปซื้อนอกฤดูก็ไม่มีขายเพราะกระท้อนนี่แล้วก็ไม่มีทวายด้วยต้นหนึ่งเราจะไว้อย่างน้อย2รุ่นพอแล้วก็ลูกมีกลางกับใหญ่ไม่มีเล็ก
ค่ะ กินสดๆมินว่าอร่อยแล้วนะ แต่ทำอย่างอื่นกินก็
ก็ไปแปรรูปส่วนมากเขาก็เอาซื้อไปเขาก็ไปทำทรงเครื่องทำลอยแก้ว
ค่ะ โอ้โหวันนี้ครบวงจรเมื่อกี้เราชิมไปแล้วใน
สดได้ค่ะ
ชิมกับต้นเลย
สวน คนชอบกินจะรู้ดีว่าเขาเอามาทำเมนูอย่างอื่นได้อีก
แปรรูปได้ กระท้อนห่อทรงเครื่อง
ซึ่งอันนี้บอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าเราทำให้ดูเป็นตัวอย่างแต่ว่าคุณลุงไม่ได้ทำขาย
ครับ ไม่ได้ทำขาย
ติดฝาดน้อยมาก
<laughs> พอเราเอากระท้อนห่อมาทำ
อร่อยมากค่ะ และอีกแบบหนึ่งกระท้อนลอยแก้ว
ตัดเอาเฉพาะปุยกับเปลือกมา
ค่ะ ค่ะ
ทำ
คือด้วยความที่พื้นฐานเนื้อกระท้อนอ่ะมันนุ่มมันนิ่มนะคะแล้วก็ติดฝาดอ่ะน้อยมากคือมินว่ามันกลมๆสามรส
โอ้ยแล้ว ใช่
ได้ความหวานเปรี้ยวฝาดเล็กๆปัก GPS มาได้เลยที่สวนกระท้อนห่อศิริพันธ์คุณลุงใจดีคุยสนุกมากถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทำสวนกระท้อนอยู่แล้วแบบเฮ้ยทำยังไงให้อร่อยก็มาขอเทคนิคได้เหมือนกันเนาะ
ทอทอสิริพันธ์แหละ ขอบคุณครับ ได้ครับเรามีวิธีปลูกถ่ายปุ๋ยยังไงให้น้ำยังไงมันมีเทคนิคขั้นตอน
ค่ะ แล้วก็ต้องขอโทษคุณผู้ชมนะคะที่อยู่ไกลๆอีกทีนึงที่สวนไม่มีส่งออนไลน์ <laughs> มาซื้อได้ที่สวน
ไม่มีครับ ครับ
เนาะเท่านั้นเลยโทรหาคุณลุงนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณลุงมากนะคะ
ครับขอบคุณครับยินดีครับ
สนุกสนานมากแล้วก็กระท้อนห่อบางกลางอร่อยจริงๆมินยืนยันอีกเสียง